สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
แค่ผ้ามันก็ตื่นสลบสลายเลยเมื่อเห็นว่ามันสะสมมาตั้งแต่พุ่นนะตั้งแต่เกิดเรื่องเกิดราวบ่ได้นอนเลย เย้ยสวยจังเลย
สวยแล้วค่ะ
สวยหรือยังคะทาแป้งหน่อยค่
โอ้โห
หนูจะ
ทา
ะ
กลับบ้านเหรอคะวันนี้
แป้งหน่อย ไปหาน้องเกียวค่ะ พี่ตาจะไปหาน้องเกียวคิดถึงน้อง
ไอ้ร่างน้องคนนี้นะตื่นขึ้นก็แนมหาเลยเดี๋ยวมันเคยอยู่น้ำกันเนาะตื่นขึ้นก็แนมหาเลยรอด
คันว่าอันด้านพี่นาริตาเนี่ยเพิ่นสิงวกหาหลุดว่าเห็นบ่พี่นาริตาเพิ่นสิเฮ็ดหน้าโลด
คุณแจ็คฮอดดีนะลิตาบอก
อืมมีจักหอดเอื่อย
นายแต่คิดถึงน้องไหมคะ
คิดถึงค่ะ
นาฬิตาเขาจะมีแต่ต้องคนเดียวอะส่วนมีออกลอยคลิปแล้วเอาแค่แบบ
เอ้า เด้อนังเด้อเด้อนังเด้อเด้อนังเด้อเด้อเด้อนังเด้อตึงตึงตึง
เออมาทำได้หลายครับว่าไม่ยังไง
อีหยังเนี่ยเนี่ยแนวนังแนวหยังเนี่ย
หืม
นาริตะจัง
แนวอีหยัง
เนี่ยต้องดัก
โอ้
ใครทำผมไหมคะ
ตัวนี้จิมันก็ตาย
อะไรนะคะ
คือผมสวยเลยเจ้า
ใจ
ถ้ามันจะเอาไม่เดียวกับมีอยู่มันคือสีอ่อนซ้อนค่ะมันคือสีสวยค่ะสวยค่ะ
ไปน้ำกันเด้อ
ไปหับไป
ไปเนาะ
ขี่เครื่องอย่างเดียว
ไปเนาะเนาะ
ขี่เครื่องอย่างเดียว
ขี่เครื่องอย่างเดียวแต่ว่าขี่เรือได้ขามไปน่ะขามกับไปก่อนน่ะ
ตา ไปแล้ว เขาหาเจอนะ
อยู่
ไปเจ้านี่เหลืองอยู่ดอก
อย่างว่าไปเที่ยวลาวนะ ไปแบบโชกกาเนี่ยไปแบบตอนที่จนนะ
แบบว่าหูยังหรอ
ก็ไปหาโบกรถขึ้นเอาอีกนะมึงเห็นบอกในไหนสวนกูไปโบกรถขึ้น
บอกเลยเขาไปบอกรถบอก
มาที่อยู่
มาเล่นซ่อนแอบกัน มาเล่นซ่อนแอบกัน ใครจะไปซ่อน
ต้องเอารถไปเฮียน
ไปนาริตะไปซ่อนนะพี่กินนับสิบอ่ะพี่กินนับสิบสิบ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวก็บอกที่ฉุนเลย
เป่ายิงฉุบเหรอคะ
ใช่
อ่ามาเป่ายิงฉุบ เป่ายิงฉุบ เอาอีกรอบนึง แล้วมาเป่ายิงฉุบ เอาเป่ายิงฉุบ เอ้ยนาริตะชนะนาริตะไปซ่อนไป
สอง
แป๊บเดียว
พี่ตามมาซื้อของช่วยป้าหน่อยค่ะ
เล่นลี่กันอยู่ก็เอื่อยไปไปแอบไปแอบไปไปแอบไปกินมาแล้วนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้โอเคนาริตะอยู่ไหนนะ
นาฬิตาหายแล้วค่ะ
นาริตะอยู่ไหนนะ
อยู่ของห้องน้ำเลย
นาริตะอยู่ไหนนะ โดนแล้ว
กลับบ้านพี่กิน
ต่อไปพี่กินพี่กินไปซ่อน อ่ะน้องลิตานับอ่ะหันหันเข้ากำแพงอ่ะ
หาตรงไหน
หันหันหนูหันไปตรงแม่ยุ้ยอ่ะโอเค
อืม แปดเก้าสิบ
ยัง เอาไหม
มาซ่อนตรงนี้เร็วๆ
เร็วๆไปเร็วๆไปนับไปนับไปนับอยู่ตรงแม่ยุ้ยไปนับอยู่ตรงแม่ยุ้ยค่ะ
ใครซ่อนใครเป็นคนนับใครเป็นคนซ่อนเนี่ย
นาริตะเป็นคนหาค่ะ พี่กินไปซ่อนค่ะ
เอ้าก็ไปหาพี่จีนสิเวลาซ่อนก็มาซ่อนกับแม่
ต้องนับก่อนไง ต้องนับก่อนไง
หนึ่งสองสามแปดเก้าสิบ
เอา
พี่กิ๊ฟหายไปไหน
สามละแปดเก้าสิบแล้วพอหลวง เอาเจอแล้วเหรอ?